อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย
สวัสดีครับ คันนี้ก็เข้ามานะครับ เบื้องต้นล้อหลังหมุนเองนะครับ ออกตัวสั่นนะครับ เราก็ทำการรื้อชุดข้างออกมาดูนะครับ ก็เป็นรถเดิมชามเดิมนะครับ ใส่คลัตช์คาร์บอนนะครับ เม็ดแต่งนะครับ แล้วก็มีอาการคลัตช์นะครับ จับไม่เต็มนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆครับ คลัตช์จับไม่เต็มนะ จับแค่ช่วงปลายนะครับ แล้วก็กระโหลกคลัตช์ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกคลัตช์มีหลายชุดนะครับ แล้วก็มีหมุดหลวมนะครับ เราก็ทำการชามสไลด์หลังมาขึ้นเครื่องกลึงดูนะครับ ก็ปรากฏว่าชามแกว่งนะครับ ความจริงหมุนจากรถก็เห็นนะครับ แต่ว่าเอามาขึ้นเครื่องกลึงแล้วก็ใช้ได้เครื่องเกจจับนะครับ อันนี้ครับของลูกค้านะครับ อย่าไปมองด้วยตาเปล่านะครับ มองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะมาดูเข็มเนี่ย หลังจากที่เราเทสอันแรกนะครับ อันนี้ก็ของลูกค้าอีกอันหนึ่งครับ เรามาดูมุมนี้ก่อน มาดูเข็ม แกว่งทั้งสองอันเลยนะ ที่แก้ไปนะครับ ก็แก้ได้แค่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ ชุดกะโหลกนะครับ เบี้ยวนะครับ ทั้งคู่เลยครับ อันนี้ก็เอาเลือกตัวที่ดีที่สุดของเขานะครับ แล้วก็ส่วนชุดนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นของเดิมนะครับ ก็ล้อก็นิ่งประมาณนี้เลย ก็นิ่งขึ้นครับ แล้วก็ล้างชุดข้างอาจจะระบีครับ เปลี่ยนซีลให้ใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับ ซีลคลัตช์เสื่อมสภาพนะครับ นี่ครับล้อก็นิ่งๆอย่างนี้ อันนี้ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ถ้าประกอบก็จะเงียบกว่านี้ เพราะมันจะมีแผ่นซับเสียง ประมาณนี้ครับ หลังจากที่ทำเสร็จนะครับ ก็เพิ่ง 20,000 กว่าโลเองนะครับ นี่ครับทำเสร็จล้อหลังจะต้องนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับการล้างชุดข้างที่ดีนะครับ หรือชุดข้างไม่มีปัญหามันต้องประมาณนี้ครับ ก็ก่อนหน้านี้เขาบอกสั่นมากนะครับก็ขึ้นอยู่กับจาระบีที่ใช้และการ ทำ เกี่ยวกับการล้างชุดข้างและการประกอบด้วยครับ อันนี้ก็ผมก็จัดให้แล้วล้อหลังนิ่งๆ ประมาณนี้ครับส่งงานได้ครับอู่ช่างหนึ่งครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ NSZ Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ